สวัสดีครับผมมามาพบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ไปได้นี่มาอีกลังหนึ่งไอตัวของโคโครินะฮะเป็นไอ้ Masked Rider นี่ย้ายมุมย้ายมุมแมวกวนเยอะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยอันนี้สังเกตว่า เคไอ้ลังเนี้ยมันจะได้ซองที่เป็นตัวสีม่วงแค่ซองเดียวที่เหลือก็จะเยอะหน่อยไอ้สีเขียวกับสีเนี่ยสีทองไอ้มดเอ็กก็จะเยอะ แต่อันนี้ได้ซองเดียวเปิดนี้ท้ายสุดดูด้วยว่าที่มีซองเดียวอาจจะมีอะไรหรือเปล่าอ่าเลยวางไว้ตรงนี้โอเคลุยเลยแล้วกันไม่การเสียเวลาสีเขียวก่อนเลย ก็ตอนนี้เท่าที่รู้ๆก็คือมันจะได้ เอส อาร์ ใบหนึ่งอะเนาะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยว Street Fighter ออกวันที่ ยี่สิบห้านี้นะครับ นะมีผู้มีผู้มาช่วยกันในแมวผมมันกวนจริงๆมาดูนะครับถุงระบายวิบวับซองนะฮะวันนี้ อันนี้ก็ได้เป็น stronger ครับผม stronger นี่ฮะ สวยๆกันไปนะฮะนี่ สองแรกผ่านไปสองต่อมา ช่วงนี้ก็ ก็มีไปเจอนะมั้งแต่ก็ไม่ไม่เยอะนะโคโคริแล้วก็ออนไลน์เลิกให้สั่งแล้วนะฮะปกติสั่งออนไลน์มานี่วันนี้ไม่มีละ มีเมื่อวานก็ไปเจอมาที่เซเว่นนะแต่ว่าก็มีไม่ไม่ไม่ครบอะประมาณ สี่ซองมั้งหกซองมั้งซึ่งลังหนึ่งมันมีสิบหกซองนะสิบหกซองใช่ เพราะถ้าสั่งในเซเว่นมันจะเหลือสองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบอะจากราคาเต็มมันสามร้อยยี่สิบ สิบหกซองใช่ไหมมันก็ถูกกว่า แต่เนี้ยดีมีวิบวับทุกใบแต่เขาบอกว่านี่มันยังไม่ครบเซตมันนะเดี๋ยวมันคงจะคาดว่านะเห็นเขาว่ากันจริงเท็จไงไม่ทราบนะ อาจจะไปออกเป็นของโอเดนย่าแต่เป็นชุดธรรมดาที่เป็นใบมีใบ normal ใบ N ด้วยไง นี่อะไร The Black เดี๋ยวเออจะบอกที่คุยเมื่อกี้วันที่วันที่ยี่สิบห้า Street Fighter วางตลาดนะฮะวันที่ยี่สิบห้าคนที่ไปจองไว้ก็ได้วันที่สิบเจ็ด ผมมาจองไม่ทันเออเห็นเขาบอกว่าถึงวันที่ห้าเราก็ใจเย็นปรากฏว่าวันที่สามหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้จองเป็นลังไว้ซึ่งมันจะได้ใบพิเศษไอ้ใบอ่ออะไรพิเศษสามมันมีหกแบบให้เลือกอะเนาะลังได้ใบหนึ่ง ก็เสียดายไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไปลุยนี่เอา แล้วก็เดี๋ยวไอ้ทีวี magazine ไอ้เนาะ ทีวี magazine เล่มใหม่มันก็จะมีไอ้นี่อ่า เป็นใบพิเศษนะครับเออ ใบ promo อะฮะแล้วก็เหมือนเดิมก็จะมีสามสิบใบที่มีลายเซ็นท่านประธานใช่ไหมเจ้าของบริษัทเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยไอ้เล่มสามร้อยอันเนาะสามแปดศูนย์กับสามแปดหนึ่งมันขาดตลาดไปตั้งนานแล้วอะเออ ก็เดี๋ยวเล่มนี้ก็วันที่ถ้าผมจำไม่ผิดยี่สิบสองมั้งเออในเซเว่น ใครไม่อยากพลาดก็รีบไปจับจองนะเห็นบางคนก็ซื้อเป็นสิบเล่มเลยนะ อ่านี่ได้ Stronger อีกแล้วอันนี้เป็น อาร์ อาร์ นะลายนี้ อ่าสีเขียวผ่านไปไม่มีอะไรตื่นเต้น แต่มาดูเดี๋ยวมาดูซิว่าไอ้ซองสีม่วงตรงนี้เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะมีในเคสนึงมันมีในลังนึงมันมีอยู่ซองเดียวไง แต่ที่เหลือเป็นสีอื่นหมดเลย สีเขียวเยอะสุดอ่า นี่เป็นไรเดอร์แมนนะครับ วี สี่ บ้านเราเรียก วี สี่ คือไรเดอร์แมนนั่นเอง ตอนนี้ก็ ตอนที่น่าเล่นก็คือเหตุผลที่คนอยากซื้อตัวโคลิเพราะว่ามันมันวิบวับทุกใบไงไม่ต้องกลัวว่าเปิดมาเจอเอ็นล้วนอะไรเนี่ยตัดปัญหาเลยอะวิบวับทุกใบหนึ่งใบคุ้มนะยี่สิบบาทได้นี่ใบถือว่าผมว่าคุ้มนะไม่รู้คนอื่นมองหรือว่ามองว่าคุ้ม แล้วก็เตือนนิดนึง พี เอ็ม สองจุดห้า นะช่วงนี้นะวันนี้ผมไปแถวลาดกระบังมาอยู่ไปบนตึกจอดรถอะเสือสิบอะมองเข้ามาในกรุงเทพโอ้โหคุณได้เป็นม่านควันเลยนะเออ ก็ก็ต้องระวังตัวเองอ่ะอืม เพราะตอนนี้เท่าที่สังเกตก็เห็นมีใครมาพูดเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า มีแต่พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้กันเนาะ คนที่เขามีหน้าที่ดูแลนะเราก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะแต่หน้ากากซึ่งจริงหน้ากากธรรมดามันก็กัน พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้แหละแต่มันก็ได้ลดลงมาได้บางส่วนแล้วกันนะฮะ แล้วก็เป็นไปได้อย่าออกนอกบ้านถึงคุณอยู่ในบ้านมันก็มาตามหาคุณถึงบ้านไหน พี เอ็ม สองจุดห้า อาร์ ไรเดอร์แมนเนี่ยผม เวลาซื้อยกลังมันชอบซ้ำๆอย่างเงี้ย มีอยู่ลังหนึ่งได้ไอ้นี่อ๋อซูเปอร์วัน สี่ใบห้าใบเออ เห็นล่าสุดไอ้นี่แคมปัสออกเป็นเหรียญนะแต่มันเป็น ดี ซี พวกไอ้แบทแมนซูเปอร์แมนไอ้ อ่ามดเอ็กจ้าอันนี้เป็น อาร์ อาร์ นะฮะ ก็สวยงามตามท้องเรื่อง แบบมันน้อยไปผมว่าไหม มันสามสิบหกแบบอะแต่เขาทำเป็นแบบ R กับ อาร์ อาร์ อย่างละสามสิบหกแบบมันก็ ไม่รู้ดิผมไม่แน่ใจว่าการที่ได้แบบนั้นเอาลิขสิทธิ์อาจจะถูกหรือเปล่าใช่ไหมแล้วแต่ว่าไอ้ลายอะไรไอ้ อ่ามาแล้วฮะตัวนี้ไอ้ตัว เอส อาร์ นะอันนี้ใช่อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งเก้าศูนย์ไม่รู้มีหรือยัง นี่นะเพื่อนก็คือตอนซื้อยกลังอยู่ได้อย่างนี้แน่ๆใบหนึ่ง เห็นขายกันร้อยกว่าบาทมั้งตัวนี้ เนี่ย ก็น่าถ้าไม่มีตื่นเต้นก็คงแค่นี้แล้วก็เป็นพวกเนี่ย ก็คือด้วยความที่แบบมันมีน้อยไงเออผมก็แต่ว่าจริงๆอะเลขบนบนบนไอ้ตัวการ์ดมันไปถึงร้อยกว่าร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำเนี่ยร้อยเก้าสิบใช่ก็คือมันต้องมีน้อยร้อยกว่าร้อยเก้าสิบใบตอนนี้ที่ออกมาในตลาดก็คือสามสิบหกแบบแล้วก็มีไอ้เนี่ยไอ้ตัว ไอ้ อาร์ อีกสิบใบใช่ไหม อ่าซูเปอร์วันมาอีกแล้วเต็มบ้านเลยหมดแล้ว ราคาก็ไม่แพงขายกันสิบห้าบาทเนี่ยมั้งการ์ดเนี่ยเออก็โอเคอ่ะมันไม่ได้แบบอะไรมากมาย ขนมมันเยอะด้วยนะไอ้โคโคริอ่ะเออขนมปริมาณขนมต่อซองเยอะนะ ไอ้นี่มาแล้วมดแดงที่น่ากลัวที่สุดในโลก ผมว่ามันดูน่ากลัวเนอะไม่น่าเป็นสัตว์ประหลาดมากกว่ามดแดงอ่ะเออ อ่ะเหลือสองซอง อ่า stronger อันนี้เป็น อาร์ นะเป็นลายเนี่ยดวงดาวสักอย่างนึง อ่ะเปิดซองสุดท้ายกัน ซูเปอร์โบว์จบไปแล้วฮะวันจันทร์ที่ผ่านมาเชียร์ทีมไหนกันบ้างผมเชียร์ไอ้นี่ซันฟราน ก็นำนำอยู่แล้วก็มาแพ้แม่งเป็นหนังชีวิตเลยอ่ะเออ ตลกมาก อ่ะซองสุดท้ายอันเต้นแต่แต่ไม่มีอะไรตื่นเต้นจ้า มาร์คเรเดโซรถเออรถก็สวยดีนะตัวนี้ อ่ะก็อ่ะเดี๋ยวมาสรุปผลประกอบการกัน ก็เนี่ยครับมีนะ มันสะท้อนขึ้นมาเยอะไปอ่ะ แล้วก็ได้นี่อันหนึ่งตัวนี้ นี่ เอส อาร์ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเนี่ย มีเรเดอร์แมนได้หลายใบหน่อยก็ stronger ก็นี่ฮะสิบหกใบครับสิบหกสองก็จบไปแล้วอันนี้อีกใบนี่ stronger อยู่นี่ เพื่อนๆเป็นไงบ้างครับได้ใครเก็บครบชุดกันบ้างแล้วผมเปิดไปมาตอนนี้ก็สามลังอะสามสี่ลังเนี่ยเออ เนี่ยก็ได้ตามนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะทำไงกับไอ้ตัวนี้มาสเตอร์จ่อเป็นโอเรนย่าอย่างที่เขาคาดการไว้หรือเปล่านะฮะไอ้ที่เหลือที่มีใบเอ็นด้วยเพราะตอนนี้เราไม่มีใบเอ็นเลยเนาะ โอเคก็ฝากตัวละกันนะฮะก็จบแค่นี้กันมาลุ้นหาใบ SSR กันนะอันนี้แล้วก็มี เอส พี ด้วยใช่ไหมที่มันใบคู่อ่ะเออ ก็ของโคโคลี่นะฮะลองเข้าไปหาดูก็ยังมีตาม เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะสองร้อยยี่สิบบาทได้การ์ดหนึ่งซองซึ่งในซองมีหนึ่งใบและเป็นวิบวับหรือเป็นเลเซอร์ทุกใบนะฮะก็ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะเทียบกับเมื่อก่อนซื้อออเรนย่าแล้วได้เอ็นกันทั้งห่อได้ซื้อสี่ห้าห่อได้แต่เอ็นล้วนอันนี้คุ้มกว่าเยอะเลยขนมก็เยอะกว่าด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็จบตรงนี้กับการเปิดลุ้นการ์ดไอตัว Mask Rider นะยุคโชวะนะฮะ ก็อันนี้ได้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบตามตามไอเนี่ย ที่มันมีต่อกล่องนะก็ เอส อาร์ ใบหนึ่งแน่ๆโอเคครับผม โอเค แล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ